ฮาย สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้คุณแม่จะมาสอนวิธีทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ มาติดตามดูนะคะ เอาละค่ะ ก่อนจะไปดูวิธีทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ช่วยกด subscribe ให้คุณแม่ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของคุณแม่ค่ะ อ้าว มาดูวิธีทำนะคะ ซื้อกะทิมาหนึ่งกิโลนะคะ เอามาแขวนไว้ ตั้งไว้ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้เขาแบ่งชั้นเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ เห็นความชัดเจนของน้ำมันแล้วนะคะ เขาแบ่งชั้นเป็นสี่ชั้นนะคะ ตรงกลางนี่แหละจะเป็นน้ำมัน ข้างล่างจะเป็นน้ำ ข้างล่างไม่เอานะคะ เอาแต่ตรงกลางค่ะ เอาแต่ตรงกลางนะคะ น้ำมันจะเป็นสีใส ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว ก็เอาถ้วยมารองไว้นะคะ เตรียมเข็มไว้เจาะ อ้าว เตรียมตัว เจาะเลยค่ะ เอาละค่ะ น้ำมันก็หยดมาแล้วนะคะ น้ำมันสีใสสวยมากเลย สะอาด น้ำมันส่วนเนี้ยจะเป็นน้ำมันที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดเลยค่ะ เอามาทาหน้า ทาผม ทาผิว เอาไว้กินกับกาแฟ ได้หมดเลยค่ะ ได้แล้ว จากนั้นก็เอากระทะ ใส่น้ำให้เดือด เอาถ้วยรองไว้ แล้วก็เอาน้ำมันมากรอง กรองเลยค่ะ ใช้ความร้อนไม่แรงนะคะ ร้อนพอประมาณค่ะ เพราะว่าถ้าร้อนเกินคุณภาพน้ำมันเขาจะเสื่อมไปนะคะ เพราะว่าเป็นสกัดเย็น เทอีกค่ะ เอาละค่ะ รอให้น้ำมันพอร้อนก็พอ ไม่ต้องใช้ความร้อนนานเกินนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นของเราเสร็จแล้วนะคะ ใส่ขวดไว้แบบนี้ เห็นความใสไหมคะ ใสกิ๊กเลย แบบนี้แหละเป็นน้ำมันที่มีคุณภาพที่ดี ใส่ขวดไว้แบบนี้เพื่อความสะดวกในการใช้ นี่ นี่ น้ำมันมะพร้าวเสร็จแล้วค่ะ เรามาลองทาค่ะ อะไรที่เราทำเองแล้วใช้เองนี่มันรู้สึกดีค่ะ รู้สึกปลอดภัย ทาผิวกายก็ได้ ทาผมก็ได้ ใช้ได้หมดเลยค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ